สวัสดีค่ะจ้ะพี่น้องจ้ะมาหาซื้ออาหารไก่นะคะ ไปให้น้องไก่ อันนี้200บ่นี่เพราะว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่เราสิไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะก็เลยมาซื้อก่อนค่ะ ที่ไหน เออ นี่แหละ เออเดี๋ยว put egg นี่เนี่ย What different?
Two.
Two. ซื้อไปสองอันค่ะ เพราะว่าก็สิคุ้มพอดีพ่อใหญ่กลับมาจ้ะได้2เดือนเนาะถุงละเดือนจ้ะไปจ่ายตังค์กัน
Ja. Hang on. Ikke stikk fingeren inn.
แก้วจ๋าแก้วจ๋าแก้วจ๋า
Jeg ser liten brun inni der. Jeg ser liten
Ja, jeg ser en liten
น่ารักจังเลย
Der oppe er det òg, sjø.
มาช็อปร้านแขกเนาะว่าอยู่ร้านนี้กับแพงคือเก่าจ้ะมันเนี่ยหอมแดง แต่ว่าจะซื้ออันนี้เท่าใดเนาะนี่หนึ่งอันนี้ถูกกว่า ถูกกว่าอยู่จ้ะซื้อไปจักแพ็คเอาตัวนี้ พริกอันนี้ก็ถูกแท้19โคนหนึ่งมันแมนอยู่ติค่ะซื้อไปหลายก็กินบ่ทันเนาะ แต่มันถูกไหมจ๊ะถูกก็เอาไป กินไม่ทันค่อยว่ากันใหม่ไปอ๋อตินึกว่ามันสตอพี่น้องนึกว่ามันสตอจ้ะไม่รู้อีหยังนี่อ๋อลูกอันนี้มันก็เป็นจังสีนี่จ้าไปได้โปเปียะซอสนะคะ เดี๋ยวมาหาอีก มาดูสิ มีอะไรให้เราซื้ออีก มาม่ามีแต่มาม่าเผ็ดนะจ๊ะขนมจีนซื้ออันนี้ไปผัดเป็นให้เล็กน้อยกันจ้ะคือขนมปัง เนาะ ก่อนอื่นเราจะพาพี่น้องมา หลังจากที่ไปร้านค้ามาค่ะร้านแขกเนาะ จะมาขุดเบี้ยผักอันนี้จ้ะเอาจะไปให้พี่เพิ่น เก็บอยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะ นี่ค่ะมันหลายหลายเด้ เดี๋ยวหาอีกก่อนเพียเต็มเลยจ้ะ คือแบบว่ามัน ตีซื้อมาปลูกต้นเดียวเท่านี้มันล่ามไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย ขุดไปค่ะเพื่อเราจะไปแจกจ่าย อึ๊บ หลายอีหลีตีที่แรกก็ว่ามันหอมอยู่หอมไปหอมมามัน บ่มักนะคะ เอาเอ้ยไม่ใช่อันนั้นไหมค่ะที่ใส่พิซซ่านะเบิ่งเนี่ยเต็มเลยนี่ค่ะนี่ น้อยๆนี่แม่นหมดจ้ะ แต่ว่าตีสิเอาต้นใหญ่ๆให้เพิ่นเนาะ นี่จ้ะ นี่ ขุดไปเลย มันมาตามอันนี้มันเนาะค่ะ บ่รู้ว่ารากมันอยู่ไส ขุดออกไปหมดนี่แหละจ้ะ พอตีขุดทิ่มหลายเลยเด้ วันนี้พ่อใหญ่ก็พาไปซื้อของเพอมื้ออื่นเราสิไปเฮ็ดงานแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่ากลับ โอ้ยบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด กลับมาจากไปซื้อของ หน้ามืดย่างลงจากรถแทบจะบ่ได้เลยแม่จ้ะ ดีนะที่ว่าเราขับรถมาฮอดบ้านแล้วค่อยหน้ามืดเนาะ เป็นเพราะหยังบุจ้ะ เฮ็ดให้ตีเป็นห่วงอีกแล้วนี่เนาะ สิเฮ็ดได้จักมื้อเนาะงานนี่ค่ะ ไปลองเบิ่งเนาะ ถ้าบ่ได้ค่อยกลับบ้านจ้ะ เนี่ยค่ะมันขึ้นตามเห็นบ่ ขึ้นตามแขนงขึ้นตามลำมันก็มีจ้ะ เนี่ยเห็นบ่เต็มเลย ขุดไปก่อนจ้ะ แล้วสิตัดขนาบ ไปให้พี่แล้วนำจากขนาบแปลงเนี่ย ไปแจกจ่ายกันกินค่ะพี่น้อง นี่ต้นหนึ่งนี่กอหนึ่งอะจ้ะที่จะขุดไป ว้าว มือโดนอันนี้น้ำ ราสเบอร์รี่จ้ะ ดึงไปเลยจ้ะพี่น้องฝนตกมานี่ ดีอยู่ค่ะมันอันนี้อยู่ ฝนข้างหน้าก็มีอีกไปดึงอีก เนี่ยตรงนี้ อุ๊ย เหยียบเข้ามาเลยค่ะ ใส่ละหากเพิ่น โอ้เพิ่นกระจายไปหมดเลยค่ะพี่น้อง ขุดไปเนาะเผื่อว่า เพิ่นมีมงมีหมู่อยากได้นะคะ สำหรับตีตี พอแล้ว เอา นี่ครับใบอันนี้เตี้ยออกมาข้างนอกฝนตก บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ฝนตกช่วงนี้ ตรงนี้ก็มีจ้ะมันลามไปหมดเลยเด้อค่ะ ขึ้นง่ายแห้งแล้วก็ขึ้นหลายนำจ้ะ ติลกถิ่มทุกปีทุกปี พี่เพิ่นว่าบ่ต้องลกถิ่มเอามาให้พี่นี่ว่าซั่นเนาะ คิดว่ามันจะบ่ลามเนาะมันลามค่ะพูดทางในเดี๋ยวไปขุดให้พี่ดูค่ะ อัน มะระขี้นกของตีเพิ่นออกดอกทีนี้บ่มีดอกผสมเพิ่นจ้ะ บ่รู้ว่าสิติดบ่ดอก มื้อนี้เขางานแต่เช้านำค่ะ อาจจะบ่ได้มาผสมตอนเช้าเนาะ ดอกตัวผู้เพิ่นพันได้บานนะคะเนาะผักกะ ประมาณนี้ค่ะเด็ดไปแล้วรอบนึงเอาไปแช่แข็งแล้วจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ออกดอกแล้วเด้ แต่ดอกตัวผู้เนาะ ค่ะ ผักบุ้งกะ ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่รอบนึงเนาะ ถั่วพูของตีสรุปแล้วบ่ได้ผลจ้ะพี่น้องเพราะเป็นบานช่วงว่าอากาศ หนาวเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะเพิ่นก็เลยร่วง ผักก็งามดีจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่อีกรอบช่วงให้อากาศมันอุ่นก่อนนี้กันจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวตีขออนุญาต ปิดก่อนแล้วก็ไปเก็บเพิ่มกันจ้ะ อุ้ย นี่ค่ะ เห็นบ่อันนี้ที่ว่าเมล็ดพันธุ์มันร่วงนะคะมันขึ้นเห็นบ่นี่ผักกาดขมจ้ะ ปีนี้ก็คงจะได้กินแค่แปลงจะคอนี่แหละเนาะอันนี้ที่ว่ามันผักซี่เอ้ยผักอันนะคะเนี่ย ผักไอ้ เป็นผักซี่ผักอีหยังก่อน โอ้ยจะมันสั่งลืมซีค่ะ ผักเสียนผักเสียน นี่ ก็จะได้เก็บกินแล้วค่ะนี่ ที่จริงก็เก็บกินแล้วล่ะค่ะ ยามอยากกินของส้มก็มาเก็บเอาค่ะ ผักสลัดของเราก็เห็นไหมแตกเร็วๆเนาะมันเจอฝนจ้ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวตีสิได้เอาไข่ไปแจกให้พี่เพิ่นนำจ้ะ อันนี้ตอนนี้ปลูกก่อนเนาะโอเคจ้าเดี๋ยวแบ่งเป็นสองกระถางคือเก่าจ้ะ ฝนกระตกห้ามติ อยากมา เอาต้นกล้าให้พี่เพิ่นจ้ะ <laughs> มันเป็นต้นกล้าขี้หญ้าเสย นี่จ้ะใส่ไปเลย เราเพิ่นไปแบ่งกันเองเนาะ เดี๋ยวกาเมล็ดผักเพิ่มอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้เอาลงใหม่นะคะ นี่ ได้แล้ว3ตะกร้า3ถาดเดี๋ยวไปเอามาอีกจ้ะ นี่กระถางหนึ่ง หาหม่องใส่หน้ารถไปค่ะมื้ออื่น จริงๆสิมาเฮ็ดตั้งโดนแล้วค่ะถึงลืม ข้าจะไปนั่นไปนี่ไปเฮ็ดงานไปนั่นไปนี่ก็ หมดเวลาไปมื้อหนึ่งจ้ะ โอเค นี่ได้แล้วสี่ ทางจ้ะแล้วแต่ว่าเนี่ยมันแตกมันขยายมันได้หลายเนาะ จ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ติ๊กขอจบแค่นี้แล้วค่ะเนาะ พอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะเดี๋ยวนี้สิเอาไปให้พี่เพิ่นมื้ออื่น คลิปนี้ติ๊กไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะสวัสดีค่ะ